บทภาวนาเข้าสู่ธรรม วันที่สิบ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่สี่มีนาคมสองพันยี่สิบสาม วันนี้ในหัวข้อ ขอ หา เคาะ
พี่น้องคงมีโอกาสได้ฟังพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ดถึงสิบสองไปแล้ว และวันนี้เราจะเน้นย้ำในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ดและข้อแปด ดังนี้ จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ในตอนท้ายของคำเทศนาบนภูเขา พระเยซูทรงหนุนใจและเรียกร้องให้ผู้ที่ฟังพระองค์ตอบสนองต่อสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ก็คือคำสอนของพระองค์ ซึ่งได้แก่การหนุนใจให้อธิษฐาน และนี่เป็นครั้งที่สองที่พระเยซูทรงสอนเรื่องการอธิษฐานในคำเทศนาบนภูเขา ก่อนหน้านี้พระเยซูได้ทรงเตือนเราถึงเรื่องการอธิษฐานอย่างคนหน้าซื่อใจคดของพวกฟาริสี จากนั้นพระองค์ก็ได้สอนเรื่องการอธิษฐานที่ถูกต้อง แต่ในตอนนี้พระเยซูทรงหนุนใจให้เราอธิษฐาน โดยพระองค์สัญญาว่าพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานอย่างแน่นอน เพราะไม่มีไม่มีอะไรที่จะทำให้เรากระตือรือร้นที่จะอธิษฐานได้กับความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงสนพระทัยคำอธิษฐานของเรา ขอ หา เคาะ ก็จึงเป็นคำหนุนใจและท้าทายให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้า ขออย่างไร ขอด้วยความถ่อมใจ เหมือนกับผู้ที่มีตำแหน่งต่ำ ขอต่อผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่า ยิ่งกว่านั้นยังเป็นการขอที่แน่ใจว่าจะได้รับตามที่ขอด้วยเช่นเดียวกัน หาอย่างไร หาเช่นเดียวกับการแสวงหาในมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสาม ซึ่งหมายถึงการค้นหาจนกว่าจะค้นพบ และเป็นการแสวงหาอยู่เสมอ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สี่ข้อยี่สิบเก้า โมเสสก็พูดถึงการแสวงหาพระเจ้าว่า ถ้าพวกท่านค้นหาพระองค์ด้วยสุดจิตและสุดใจ พวกท่านจะพบพระองค์ คำถามก็คือในช่วงเทศกาลเข้าสู่ธรรมนี้ เราอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นไหม ถ้าต้องการ พระเจ้าทรงเคยสัญญากับชาวอิสราเอลว่า พวกเขาจะพบพระองค์เมื่อพวกเขาแสวงหาพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ เพราะพระเจ้าเองพระองค์เป็นผู้ที่เราสามารถที่จะรู้จักพระองค์ได้ และพระเจ้าทรงต้องการให้เรารู้จักพระองค์ด้วย แต่เราต้องปรารถนาอย่างแท้จริงที่จะรู้จักพระเจ้า รวมถึงการปฏิบัติรับใช้และการนมัสการพระองค์ ก็ต้องมาควบคู่กับการอุทิศชีวิตจิตใจอย่างแท้จริงของเราด้วย เหมือนที่ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหกกล่าวไว้ว่า ผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ และพระเจ้าจะประทานบำเหน็จแก่ผู้ที่แสวงหาความสัมพันธ์กับพระองค์ ถ้าเจ้าแสวงหาพระองค์ เจ้าจะพบพระองค์ หนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบแปดข้อเก้า ก็สนับสนุนการแสวงหาพระเจ้าเช่นกัน ขอหา เราเข้าใจความหมายไปแล้ว เคาะ อย่างไร เคาะเพื่อจะเข้าไปข้างใน เช่นเดียวกับการที่พระเยซูมาเคาะที่ประตูใจของผู้ที่ยังไม่มีพระองค์ในชีวิต เมื่อเราขอหาและเคาะอย่างต่อเนื่อง ประตูแห่งคำตอบก็จะเปิดออกมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะพระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ และทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา และทุกคนในที่นี้ก็คือเราทุกคนที่แสวงหาการให้พระเจ้าทรงครอบครองในชีวิต แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระองค์ ดังเช่นในมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสาม ซึ่งก็คือคนที่อุทิศตัวเพื่อจะมีชีวิตตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้านั่นเอง คนที่ว่านี้เขาจะเป็นคนที่ไม่หมกมุ่นอยู่การสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในโลกที่ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่หกข้อสิบเก้า แต่เขาจะวางใจในการดูแลเอาใจใส่ของพระเจ้าตลอดชีวิตของเขา ดังนั้นคนเหล่านี้ก็คือผู้ที่จะได้รับคำตอบเมื่อเขาอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า คำถามในวันนี้ก็คือ และเราทั้งหลายจัดอยู่ในคนเหล่านี้หรือไม่ ขอพระเจ้าช่วยเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ขอให้เทศกาลเข้าสู่ธรรมเป็นเทศกาลแห่งการตัดสินใจ ที่เราจะสารภาพความผิดบาป ขอการอภัยโทษจากพระเจ้า กลับใจจากการประพฤติที่ไม่ถูกต้องที่ผ่านพ้นมา เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า และมีความตั้งใจที่จะทำตามพระทัยของพระองค์ วันนี้เราจะอธิษฐานเผื่อการเริ่มต้นใหม่ฝ่ายวิญญาณในช่วงเทศกาลเข้าสู่ธรรมของมวลสมาชิกทุกคน ขอพระเจ้าอวยพร